สวัสดีครับนานานี่มาตกกุ้งอีกแล้ว อยู่ที่ไหนครับนะ นี่นะคนจัดนะครับ
นี่ขึ้นไปเลยนะครับ
นี่อยู่ที่ไหนครับนะบ่ออยู่ที่ไหนจัดที่ไหนวันนี้
วันนี้อยู่ที่บางเตยครับเขตบ้านสร้างครับเป็นรอยต่อจากตัวแปดริ้วฉะเชิงเทรา
อาทิตย์ที่แล้วมาติดใจ
กับปราจีน <laughs> ขอบคุณ
รอบสอง
ที่ติดตาม
ปลายยา รอบสองแล้ว
ไปยาบอกซื้ออุปกรณ์ใหม่หมดเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่ตอนนี้ 6:59 น.
วันนี้ต้องมีไลฟ์สด
6:59 น.แล้ว
ไม่ได้อะไร
อยู่ที่เดิม เวลาเดิมไป
ครับ
เราจะเข้าบ่อกันนะครับ นี่นานาเขาก็มากันแล้ว นี่เข้าไปในบ่อกันแล้วนะครับ
กี่คันเอ่ยวันนี้
มากับคนเดิมนี่
เรื่องจองไปสอง เดี๋ยวนี้เพิ่มอีกคันหนึ่งอ้าวมีเพิ่ม
น้าจองไม่เชื่อ
บอเบีย
อนุวัฒน์จันทร์ครับ
อ๋อ
ถึงมองเป็นสามใช่ไหม
เป็นสามนะ
โอเค
วันนี้ฝนตกด้วย
เนี่ยปะ
เอาอะไรดีเอ่ย
จะรอดปะ
ตามกล่องหยิบได้เลยครับเหมือนเดิม
จะรอดไม่รอดก็ล่วงแค่นั้น
เฮ้ยเองเชื่อนะยังไงก็รอด
ปะ
โอเคนะครับเดี๋ยวไปรอติดตามชมผลงานกัน นี่นะครับถึงบ่อแล้ววันนี้ ตอนนี้ถึงบ่อแล้วบรรยากาศรอบๆบ่อ รอลงตอน 8 โมงนะครับตอนนี้ 7:57 น.ละ อีก2 นาทีเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยละตั้งธงตั้งทุ่นเสร็จแล้ว นี่เหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อนะชัดหัวเชื้อตกกุ้งเยื่อปลาวาฬตัวเมีย ว่ายเอียงซ้ายนะครับ ตัวนี้เลย ลงเป็นจับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ
อยากเป็นแดก
ลงเป็นจับขยับเป็นแดกลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วนะครับ
น้ำพัดแรง
แรง พัดปิวเลย เฮ้ยเขาโดนแล้วนี่น้ำเบียร์โดนแล้วลงไปโดนแล้วนี่ อุ๊ยหลุด จับแล้ว โดนคันแม่งอ่อนว่ะนะเบียร์
โอ้ยาวด้วยดิ ขันอ่อนต้องตัดสั้นนิดนึงนะครับ เข้า
นี่ครับ การเหมือนกุ้งเล็ก กุ้งเล็กจริงๆด้วย กุ้งนิ่มด้วย ไม่ต้องหนีบได้ไหม ที่สอง8 นาทีได้2ตัวตรงนี้ไม่เดือดเหมือนวันนั้น ดีดไปแล้ว เดิน กุ้งจับประหลาดวันนะเบียร์ กุ้งจับแบบประหลาดประหลาด ตัวที่สาม ไม่อายไม่มีอะไรให้ถ่ายดิ แล้วกุ้งนิ่มหมดเลย ให้มันถี่เถอะ2,000เลยนะวันเนี้ย2,000เลยนะ 2,600เลยนะเบียร์
แบบด้วยเป็นเดอะแบบด้วย ต้องให้ได้7 โลนะเว้ยเอ้ย4 โลนะเว้ย
แม่งจับนึกว่าปลากิน ในบอกกุ้งใหญ่ครับ เจอแต่กุ้งนิ่มครับ
ปูแบบพี่ปู แปลกพี่ ดีมาก
ยกอย่างเดียวเลยว่ะนะเบียร์แม่งวัด ไม่ได้เลยว่ะ ยกล้างอย่างเดียวเลยตึงอย่างเดียวเลย เนี่ยรุ่นเนี้ยเนี่ยที่แม่งลากวิ่งเนี่ย รุ่นจักรจี้จัด เนี่ยผมเจอแล้วกุ้งแข็งตัวแรกของผม ใช้แบบนี้ ได้อยู่ เดินปิวเลยยกไม่มีความอยู่แต่กุ้งปล่อย ยกนี่เบาวิว กดละ กุ้งไม่มีแรง มันจับเหมือนกุ้งไม่มีแรงอ่ะ กุ้งมันนิ่ม
คราวที่แล้วแม่งจับแม่งอยากติดต่อเลย
แน่นตึบแน่นตึบแบบโคตรมันอะ
ต่อเลยเหี้ยนึกว่าติดขยะ
ดูไซส์วันนี้มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้น ไม่เหมือนวันนั้นไซส์ใหญ่ กุ้งนิ่มอีก หนีบยังไม่มีความเจ็บเลยเนี่ยมันหนีบมือไม่รู้สึกว่ากุ้งหนีบอะ นิ่มจัด <laughs> กุ้งไม่มีแรงเลยยกแบบเบาลอยตามมาเลย เหี้ย หนีบมืออีกแล้ว แต่ละตัวกว่าจะได้
แล้วก็ไม่มีอะไรมาใส่
นี่
อะไรวะ
หมวก
มีหมวกมาใส่ ไม่ใส่เป่าวะ
แน่นอนจริงแน่นอนจริง แน่นอนจริงถอดหมวกเอาใส่กุ้งเลย
เอาหมวกมาเพราะว่ามาใส่กุ้ง ดุด
ดูตะเบ็ดซะก่อนเอาอะไรมาดูด
เย็ดเค โอ้โห กินนอนว่ะนะเบียร์ อุ้ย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  เบียร์ เบียร์
ตกขึ้นไปหาไม่ใช่
นี่นะครับ ค่อยมีกำลังใจหน่อย ตัวหนึ่ง ครับ จับ หมดแอค ถูกแล้วน้ำมันแรงเลยเมื่อเช้า โอ้ยหนีบ
นอน เนี่ยนอน
มาอีกหนึ่งตัว
ไม่พ่อไปหาคน
บอกรุ่นนี้จะหลุดกระชังไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย บอกรุ่นพ่อนี่จะหลุดกระชังปะ โน้มคันช่วยมันอะ
คันล้างก็ตั้งคันล้างไว้อย่างเดียวค่อยๆสาวมาไม่ต้อง
ถ้าดึงอย่างเดียวมันจะหลุด ถ้ากุ้งใหญ่มันดีดหลุดหมดอะ
ล้างไว้เฉยๆ ไหลมามันก็
แบตจะหมดอีกก้อนแล้วเนี่ย จับแล้วจับแล้ว ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ เฮ้ยอยากเก็บนิ้ว อยากเก็บมืออ่ะ ขอจังๆจับอีกอ่ะ
อยู่เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีไซส์เว้ย มีไซส์เว้ย นี่นะครับ
เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนเนี่ยนี่แหละ
อยู่ไกลนะเบียร์
เพื่อนเลย
ผมก็สุด จับช่วงแดดออกจริงนะพอแดดออกมาเริ่มจับพอนี่แม่งเงียบ โดนอีกแล้วนะครับ อุ้ย นี่ไงอยากโดนหนีบเนี่ยสมใจแล้วไอ้สัตว์
เขาก็แหละในกระดังมีเยอะอยากโดนหนีบหนีบขึ้นไหมนี่
โดนอีกแล้วครับ โดน แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
เปิดไปพัดไม่กระจาย
เขาจะเปิดเหรอ
ไม่รู้
อะไรนะเบียร์
จะอยู่กันไหมเขาจะเปิดใบพัดเลย
ใบพัดเนี้ย
เออ ท่านจะอยู่ไม่ได้เลย
ไม่เปิดครับนะไม่ต้องเปิดหรอก น่าจะตกไม่เป็นเลยผมว่าถ้าเปิดใบพัดอะ
ไม่ได้เลยยืนหน้าใบพัด
เมื่อกี้ยืนหน้าใบพัดยังตกไม่เป็นเลย แดดออกมาเหอะแดด บอกให้บัดกุ้งให้นู่นปล่อยคันไปนู่นแล้วไปเอามาให้ด้วยนี่ คนทำบอกว่าไปยกให้หน่อย หยิบ
กำลังจะหยิบมามันหนีไปก่อนไง
เก็บของอยู่อ่ะไหนเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ มันไม่ไปหรอกมันไม่ใช่ปลา
<laughs> เดี๋ยวเขาอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ไอเฮียไปกลางบ่อแล้ว นู่นอยู่นู่นนะครับคันเบ็ด ปวดหัวกับตะเบียจริงๆ เร็วๆเลย มาเลยมาเลยไม่ต้องแวะของตัวเองมาเลยมาจัดการผลงานตัวเอง โอ้ตาย ก็บอกอยู่ว่ากุ้งมันจับยกให้หน่อยแหมมันไม่ไปหรอก มันไม่เดินเข้าด้วยนะเรียบร้อย เนี่ยทุ่นอยู่ตรงเนี้ยครับ ทุ่นโผล่แล้วนะเนี่ย โดนละ ถึงอะไรนะเขาลากมาให้เนี่ย โหจะล่วงน้ำไหมเนี่ยตะเบีย
มีกุ้งด้วยนะ
ใช่ครับอยู่ครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะ เนี่ยตัวปัญหา ลากคันรอบบ่อเลยเนี่ย ฝนก็ตก โอ้ หาแต่คอนเทนต์ ปวดหัวว่ะ
เปียกแล้ว ได้ป่ะล่ะกุ้งอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
เอ้ามอง
โอ้ยตกหนักแล้วฝน
เฮ้ยเฮ้ยดูด้วย
ไม่ให้อยู่
ดูด้วย
งอน บอกให้ดูให้หน่อยไม่กุ้งไม่เอาไปหรอกกุ้งไม่เอาไปหรอก หัวจะปวด เม็ดขึ้นเลยนะเบียร์ ทำไมเม็ดมันถึงขึ้นนะ พ่อ เอาในกระชังมาใส่นี่เลย
ไม่จะรู้ได้ไง
มันจะตายเปล่ามันกระชังเล็กอะ ไม่มันตายแล้วมันจะเน่า
โลกเราได้ยอด
โดนอย่างนี้ เออให้มันออกก็ดีแล้วดีกว่าฝนตก แบบแดงอีกแล้วแบบแดงแล้วจับแล้ว อันนี้ไม่ใหญ่เล็ก แต่ก็ยังได้ยกไม่เหมือนเมื่อเช้าไม่ได้ยกเลย โอ้ยโอ้ย อะไร โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วเฮ้ยไม่ขึ้นเลยว่ะ นี่ครับอันนี้ตัวสวย แล้วเป็นไง
ลืม
ผลสุดท้ายไม่เอาหาอะไรมาสักอย่าง ว้าวตายคนเรา ไปรอชมผลงานกันต่อนะครับตอนนี้เที่ยง 40
ได้กุ้งมา2 ขีด
ได้กุ้งมา2 ขีดจับอีกแล้วจับอีกแล้ว โอ้ปล่อยเหรอ เดินอยู่เว้ย อยู่ มีไซส์เว้ย ไม่เท่าไหร่ เป็นขีดประมาณ 7-8 กรัม รุ่นนี้ กุ้งนิ่มอ่ะตัวนี้ นี่นะครับเหยื่อ หัวเชื้อตกกุ้งเยี่ยวปลาวาฬตัวเมีย ว่ายเอียงซ้ายนะครับ ของน้าชัด เพื่อนน้าเบียร์ น้าเบียร์การันตี เอาไปตกกุ้งแม่น้ำน้าเบียร์ก็การันตีได้ทั้งกุ้งบ่อกุ้งแม่น้ำหัวเชื้อแก สนใจก็ติดต่อที่ 094-419-4499 นะครับ น้าชัดนะครับ โทรหาแกได้เลยมีส่ง แกจะเป็นแพ็คใส่ซองแบบนี้มาให้ อาทิตย์ที่แล้วถ้าเป็นอาทิตย์ที่แล้วผมว่าเต็มกระชังไปแล้วอ่ะ11 โมงเที่ยงเนี่ย นี่กี่โมงเนี่ยนี่บ่ายเที่ยงครึ่งกุ้งเพิ่งจะแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับทุกคน มัวแต่เนี่ยไปเชื่อเองเชื่อนะเนี่ย นะเสื้อเขียวๆดำๆใส่รองเท้าบูท เวอร์วังเนี่ย ล่มไม่เอามาบอกว่าให้เตรียมเมื่อคืนเตรียมบอกเอาล่มเอาเหยื่อเอาดีนะเอาเหยื่อมา บอกอย่าลืมของนะคุยกันตั้งแต่เช้าไปจัดของกลางคืนแต่ก็ลืมพอมาถึงก็โวยวายไอ้เหี้ยล่มไม่ได้เอามา นู่นไม่ได้เอามาเก้าอี้ไม่ได้เอามาอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมด ฮะ โทรคุยกันตั้งแต่กี่โมง
ทั้งวัน
โทรคุยกันทั้งวันทั้งวี่บอกแล้วให้หยิบนู่นหยิบนี่โอ๊ยผมเตรียมไปแล้วผมเตรียมไปแล้วนี่ เมื่อกี้บอกคันไม่ตกน้ำ เองเชื่อนะ
ไม่เชื่อนะ
กุ้งล่างไม่ลงหรอกเองเชื่อนะ
เออเป็นไง
เป็นไง เองเชื่อนะนู่น กลางบอ เองเชื่อนะคำนี้ จับอีกแล้วจับแล้วจับแล้ว จับแล้ว จับแล้ว
เฮ้ยพ่อจะขึ้นกระชังแล้วเว้ย
กระชังเล็กอ่ะ ถ้าเป็นผมวันนั้นกระชังนั้นผมเต็มไปแล้ว11 โมงอ่ะ นี่นะครับ ผลประกอบการรวมวันนี้
รอบตายยังควายผิด
ตอนนี้ กี่โมง เฟซบุ๊กสายทาน 5:25กระติก40 ลิตรนะครับ กระติกตี40 ลิตรพอดีดูตัว มาได้ไซส์ใหญ่ตอนเย็นเยอะ แพง 1,300 ของระเบียอันนี้ของพ่อ นี่ของพ่อก็นี่ อีกประมาณ4 โล
ตัวเล็กชิบหายเลยแม่งบ่อเล็กมาก
ตัวเล็ก 4 โล
ไปทางนู้นเราได้ตัวใหญ่ คนละไซส์กันเลย
ของระเบียลงติกไปละโอเค เป็นไงวันนี้ค่าคัน 1,300 ฮะ
สบายตัว สบายตัว เปะมอมยังหมาเลย
อารมณ์ดี ฝนก็ตก ดูสภาพดิอะ
เละไปหมด
ปิดคลิปให้หน่อยดิ
อะไรอ่ะปิดไม่เป็น
นะ
หมดแรง
มันแรงละ ว่าหมดเลยผมก็หมดเลยเนี่ย ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าเดี๋ยวมารอดูว่าเราจะไปไหนกันนะครับนะ บ๊ายบาย ถึงเวลากลับบ้าน จะออกยังไงก่อน
จะติดหล่มหรือเปล่าดีกว่าเนี่ย
เละเทะไปหมดเลย
เหี้ยเอ้ยดูแต่เข้ามาไม่น่า
โอเค เดี๋ยวเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย